นะครับ เราอยู่ที่ชั่งทองฟาร์มนะครับ วันนี้
โฮม
มุกดาหารนะครับ วันนี้มีคนมีลูกนะครับ มีลูกใหม่นะครับ
มีหลานด้วย
มีหลานนะครับ มีหลานมีหลานไม่ใช่มีลูกนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่ามีหลาน
มีหลานนะครับ เอ่อ
ด้านที่ใครจะได้
พิกัดนะครับ อยู่บ้านใต้นะครับ มุกดาหารนะครับ ออกมาไม่ไกลนะครับ เลี้ยว ขวา เข้ามาอีกหนึ่งกิโลนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ ร้านกาแฟนะครับ นี่นะครับ กาแฟนะครับ อันนี้อะไรครับผม
อันนี้คาปูค่ะ
อ่า ให้ลองรส
นี่นะคะ
ไปลองรสชาตินะครับ
ค่ะ
แล้วรีวิวด้วยนะครับ เรามากันสองหนุ่มนะครับ วันนี้
วันนี้พบกับช่องปากโก Channel
ปากโป Channel นะครับ อย่าลืม ติดตามนะครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์อ่า ดูกุ้มใจนะครับ หัวหน้าผอสองเรา วัน นะ
โอเคถือว่าโอเค
เข้ม
มาผิดเวลา
อ่าป๋า
ลาเต้ครับลาเต้ลาเต้
ลาเต้รสชาติเป็นไง
เข้ม ได้การ
สมบุรุษ สมกับบุรุษ
ไปหยิบ
วันนี้มากับคุณชายเอสเปรสโซ่
ไปหยิบแล้วให้ยายดู
คุณชายอะไรนะฮะ
คุณชายเอสเปรสโซ่
คนนี้นะฮะ
คุณชายเอสเปรสโซ่
มาน้อยมาน้อยค่ะพี่ม่อน
เอานะครับ รีวิวหน่อยนะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวไปเอาครับ เราอยู่กับน้องอะไรนะครับ จีโน่นะฮะ น้องจีโน่ทานอะไรครับ
ครับผม
อร่อยไหมครับ สวัสดีปากโป Channel เราหน่อยครับ
สวัสดีครับ พบกับจีโน่ Channel วันนี้พบกับบ้าน
อันนี้เป็นอะไร ลุงลุงกับหลานเหรอ สักเป็นอะไร
พ่อกับลูก
อ๋อพ่อกับลูกนะครับ โอ้โห หน้าเหมือนพ่อจริงๆครับ
ลูกหน้าเหมือนพ่อไหมลูก
ดูนะครับ ดูนะครับ อ่านะครับ วันนี้มากับป้านิพา
เลี้ยงมาตั้งแต่ ตีเข้าปลาหอยตอนนี้หอย
ค่ะ
ทานอะไรครับ
เข้าปากมือแล้ว
คาปูเย็น
คาปูเย็น อร่อย ค่ะ ชวนให้มารับประทานที่นี่ได้เลยนะคะ
ครับ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ อะไรครับ
มีลาเต้ เจ้มจนเจ้มจน แจ้
นี้เพื่อนเลย ไปถ่ายรูปมือไป
เดี๋ยวเราไปถ่ายกันนะครับจบแค่นี้ก่อนนะครับ เขามีช่องด้วย